บัญญัติเรียนเชิญครับ
กราบเรียนเพื่อนสมาชิกและก็ท่านประธานที่เคารพนะครับ ถ้าคนสูงอายุถ้าเป็นไปได้ก็เลิกกินเนื้อก็จะดีนะครับ เพราะว่าเนื้อเนี่ยมันทำให้ย่อยยากนะครับ แล้วก็ผมเองนี่ก็คิดว่าจะเลิกกินเนื้อนะครับ เพราะว่า วันนั้นไปแสดงหนังตะลุงเนี่ยแหละครับ ไปพบพี่น้องประชาชนด้วย แล้วก็ เดินไปไปเจอหมานะครับ หมานี่มันก็จะกัดผมนะ ผมก็มองไม่เห็น พอดีบังเอิญว่า วัวก็ออกมาพอดีมาไล่หมา นะครับ ผมก็ถือว่าวัวมีพระคุณกับผม ผมก็จะเลิกกินวัวแล้วก็มากินหมาแล้วครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเลิกกินวัวมากินหมาด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นคนมีเหตุผลที่ดีมาก อ่าเดี๋ยวท่านท่านแพรรี่เนี่ยท่านไม่ได้มาที่สภาเราบ่อยเมื่อกี้ท่านยกมือเรียนเชิญท่านเลยครับ
ไม่ได้ค่ะท่านประธานค่ะเมื่อกี้ทางฝั่งพรรคฝ่ายค้อนนะคะพูดเรื่องกินหมามันไม่ได้นะคะท่านประธานมันไม่ยุติธรรมค่ะ
ครับยังไงครับ
เพราะว่าคนไทยไม่ได้เลี้ยงแค่หมาเลี้ยงแมวด้วยทำไมท่านไม่กินแมวบ้างล่ะคะ มันไม่ได้ค่ะท่านประธานคนรักหมาเยอะค่ะ
คิดคิดว่าท่านปริญญาเก้าท่านจะแนะนำให้เขาหยุดกินหมา
มันมันไม่ถูกค่ะท่านประธาน
อ๋อขอบพระคุณครับ
นะคะ ค่ะ
ท่านเหยินครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาทอล์คที่เคารพและหมู่มวลสมาชิกทุกท่าน สงกรานต์เนี่ยบางท่านบอกเอ๊ะเราจะรู้ตัวได้ไงว่าเราอายุเยอะหรือไม่อายุเยอะ
ดูยังไงครับ
ไม่ยากครับเราเดินแต่หัวซอยยันท้ายซอยเลยครับ
ช่วงสงกรานต์
ถ้าเกิดเราเปียกโดนแป้งแสดงว่าเรายังอายุไม่เยอะ
อ๋อมีคนสนใจเรา
ยังดูดีอยู่ยังเล่นอยู่ถ้าเกิดลองดูครับเดินแต่หัวซอยยันท้ายซอยไม่โดนน้ำสักหยดไม่โดนแป้งสักแหมะ
อ่า
นั่นแหละครับคุณอายุเยอะแล้ว
ต้องพิจารณาตัวเอง
ต้องพิจารณาตัวเองครับแล้วจะดูได้ไงครับว่าผู้ชายกับผู้หญิงคนไหนอายุเยอะหรือไม่เยอะไม่ยากครับ สุภาพสตรีครับไปดูในกระเป๋าเธอครับ ถ้าเกิดคนที่ยังอายุไม่เยอะไปเปิดกระเป๋าดูก็จะมีพวกเครื่องสำอางลิปสติกเครื่องแต่งหน้าปัดหน้าอะไรจากนั้น
เออ
ถ้าเกิดผู้หญิงคนไหนอายุเยอะแล้วไปเปิดกระเป๋าเขาดูครับดูได้เลยครับอย่าดมอย่าลมอย่าอมอย่าหม่องเต็มกระเป๋าเลยครับผม อยากให้ทุกคนนะครับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ
ท่านท่านเหยินพูดจบแล้วผมอยากจะแนะนำให้ไปช่วยเปิดกระเป๋าคนที่มาดูการถ่ายทอดการประชุมเราวันนี้หน่อยนะ จะดูว่าพกยาดมยี่ห้ออะไรกันบ้างนะ
ได้ครับ
ครับเดี๋ยวท่านรองนายกรัฐมนตรี
ท่านประธานที่เคารพครับผมพนมปีเจริญ คือบางคนไม่ยอมรับจริงๆ ทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ไม่ยอมรับ จะรู้สึกว่าตัวเองเริ่มแก่เนี่ยเมื่อการสะดุ้งเฮือกสุดท้ายครั้งแรกท่านประธาน
สะดุ้งยังไงครับ
เมื่อมีคนมาเรียกลุง หรือมีคนมาเรียกป้าโอ้โห ยิ่งกว่าถูกไฟฟ้าช็อตอีกนะท่านประธาน ครั้งแรกที่ได้ยินคำนี้ท่านเสน่ห์คงเคยได้ยินมาแล้วล่ะผมก็เคยได้ยินมาเรียกลุงโอ้โหมันเสียดเข้าไปข้างในเอาไม้หน้าสามห่อผ้าดิบตีซะดีกว่าอีกท่านประธาน
มันไม่ไล่มาจากป๋าก่อนเหรอครับ
โอ้ยคนจะเป็นป๋าได้นี่ไม่มีตังค์ไม่ได้นะครับ
โอ้
แล้วต้องเปย์แบบ ด้วยนะครับทีละพันสองพันเนี่ย จะมาให้ทีละร้อยสองร้อยอย่างท่านโอเลี้ยงนี่ไม่ได้ครับ ขนาดเด็กจะจอดรถยังให้ให้แบงค์ยี่สิบแล้วถามมีทอนไหม ใครมันจะไปเรียกป๋าท่านประธาน เพราะนั้นแก่หรือเปล่าท่านประธานด้วยความเคารพครับให้สังเกตสิ่งต่างๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง ถ้าใครเดินไปถึงตู้เย็นแล้วก็หยุดกึก ก็จะมาเอาอะไรวะ เนี่ย เริ่มแล้วท่านประธาน จะมาเอาอะไรแล้วยืนนึกอยู่สักสองนาที อ๋อจะมาเอาน้ำเย็น
อยู่หน้าตู้เย็นจะมาเอาน้ำร้อนไม่ได้หรอกครับ
นะฮะ ครับและช่วงสงกรานต์เนี่ย long weekend เนี่ยท่านประธาน คนทั่วไปเนี่ยเขาเก็บเสื้อผ้าแพ็คใส่กระเป๋าเตรียมไปเที่ยว แต่คนแก่หรือคนสูงอายุที่เราเรียกกันสุภาพเนี่ยเริ่มแบบพอหยุดยาวปั๊บเก็บเสื้อผ้าเลย แดดมันดีซักสักก่อนดีไหม ไม่ได้ไปเที่ยวนะฮะเก็บเสื้อผ้าซัก และ สงสัยคนแก่จะดูทีวีเยอะนะท่านประธาน คนหนุ่มสาวเนี่ยหรือคนยังไม่แก่เนี่ยเขาจะแต่งตัวสวยทุกวันเนี่ยหน้าตาดีแต่งตัวสวยหาเนี่ย อะไรมาประดับเนี่ยอย่างเงี้ยยังติดไฟเลี้ยวเหลืองมาสองข้างเลย แต่คนแก่เนี่ยจะมีแต่ชุดเก่งท่านประธาน ไปงานไหนก็ใส่แต่ไอ้ชุดเก่งเนี่ย
ชุดดั้งเดิม
ครับแล้วถามว่าอะไรจะเปลี่ยนบอกนี่เปลี่ยนแล้วเฮ้ยเปลี่ยนอะไรจำได้บอกเปลี่ยนจากชุดเก่าเป็นชุดเดิม เนี่ยคนแก่ชอบแบบเนี้ยแล้วจะมีคติประจำใจเกิดแก่เจ็บหลัง
ยังไม่ตายนะ
ไม่ตายฮะเกิดแก่เจ็บหลังปวดต้นคอมึนหัว แล้วอย่างที่หม่อมเหยินบอกนะฮะนะในกระเป๋าอย่าไปหาเลยลิปสติก เครื่องสำอาง น้ำหอมไอ้เมียอย่าอมอย่าดมอย่ามองนะแล้วมันมีส้มมือ ท่านประธานรู้จักส้มมือไหมฮะที่เขาแจกตามงานศพอะ
ฮะ
เอามาดม เนี่ย ผมว่าแฟนคลับเราท่านประธาน
แฟนคลับเราก็มีส้มมือกันทุกคนแหละครับ
และด้วยความเคารพท่านประธาน ช่วงนี้พอเริ่มเป็นคนสูงวัยหรือคนแก่เนี่ย จะเริ่มมีจิตวิญญาณขึ้นมาเริ่มเป็นนักฟุตบอล
เป็นยังไงครับ
เตะทุกอย่างยกเว้นฟุตบอล ขาเก้าอี้ขาเตียงขาโต๊ะ ทั้งที่ขวางและไม่ขวางนะ มันอยู่ของมันตรงนั้นตั้งนานแล้วตอนหนุ่มสาวไม่เตะแต่ตอนแก่นี่เตะทุกวัน หัวแม่โป้งนี่ไม่มีที่จะบวมแล้วอ่ะ โฟกัสมันเริ่มมีปัญหาท่านประธานเริ่มจูนไม่ถูก แล้วเริ่มเป็นนักประวัติศาสตร์
เป็นยังไงครับ
เล่าแต่เรื่องอดีต แกจำได้ไหมสมัยก่อนเราเป็นวัยรุ่นนะแก แล้วจำได้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องที่บอกเมื่อกี้ ลืมและ
จะ
ลืมและ
จะพูดอะไรก็เริ่มต้นจากสมัยก่อนตลอด
รัฐบาลชุดนี้เป็นห่วงคนสูงวัย มันจะมีคนหลักๆอยู่สองกลุ่มท่านประธาน กลุ่มหนึ่งแก่จนกระทั่งตาย แต่เงินยังใช้ไม่หมด
อืม
กลุ่มนี้ไม่น่าห่วง
ครับ
ลูกหลานก็ไปจัดแจงแบ่งมรดกกันเองแต่ไอ้กลุ่มที่น่าเป็นห่วงก็คือ เงินหมดไปนานแล้ว
แล้วชีวิต
ชีวิตอยู่ยาวมาก หวัดยังไม่เคยเป็นเลย ประชุมสภาก็ไม่ค่อยมา อยู่แต่บ้านน่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาต่อรัฐบาลในชุดต่อๆไปว่าคนเหล่านี้จะทำยังไงดี และกลุ่มสุดท้ายท่านประธานฝากไว้ด้วยความเคารพ
ครับ
กลุ่มนี้ก็น่าเป็นห่วง โสดสนิทสิทธิ์สายหน้า ไม่ยอมแต่งงานไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายบำเหน็จบำนาญไม่มี ลูกหลานไม่มี ครอบครัวก็ไม่มี ไม่มีใครพึ่งพาได้เลย แต่ อายุยืนมาก
น่าเป็นห่วง
หวัดยังไม่เคยเป็นเลยท่านประธาน
ไอสักครั้งหรือเปล่าครับ
ไอยังไม่ไอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้ รัฐบาลต้องมาวางแผนว่าจะดูแลคนกลุ่มนี้ยังไงไม่ให้เป็นภาระของสังคมเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญ และด้วยความเคารพฝากไว้ในประการสุดท้ายต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วยความเคารพครับท่านประธาน
ขอบคุณมากครับท่านพนมปีเจริญผมขออนุญาตเข้าลำดับการอภิปรายเลยนะครับผู้นำพรรคฝ่ายค้อนท่านเสน่ห์ศรีสุวรรณครับเชิญครับ
ท่านประธาน ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับประเด็นอยู่ตรงคำจำกัดความของคำว่าสวหรือสูงวัยครับ ไอ้ตรงเนี้ยตอนนี้คนมันเริ่มสับสนเหตุผลก็เพราะอะไรฮะ เหตุผลเพราะว่าวันนี้เนี่ยผู้สูงวัยมันไม่เหมือนในอดีต เราต้องยอมรับนะครับจากสถิติตัวเลขชัดเจน เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า อายุไขเฉลี่ยคนไทย ห้าสิบเจ็ด ปีครับท่านประธานครับ แต่ใครจะเชื่อจาก สองพันห้าร้อยห้า มาเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบ ปีต่อมา อายุไขเฉลี่ยคนไทยจาก ห้าสิบเจ็ด เป็น เจ็ดสิบห้า ครับท่านประธานครับ มันอายุยืนขึ้นครับ อายุยืนขึ้นครับเมื่อเทียบกับเมื่อปี สองพันห้า นี่พวก เจ็ดสิบห้า นี่ควรจะตายไปต้องนานจนกระทั่งเกิดมาครึ่งอายุแล้วครับท่านประธานครับ ตอนนี้อายุมันยืนมากครับแล้วล่าสุดในขณะนี้อายุไขเฉลี่ยคนไทยจาก
อ่า
เจ็ดสิบห้า เป็น เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้วครับท่านประธานครับ
สูงขึ้นเรื่อยๆ
สูงขึ้นเรื่อยๆครับแต่ถ้าแยกเป็นชายเป็นหญิง ชายอายุไขเฉลี่ยชายจะประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง ปีครับ ส่วนหญิงอายุไขเฉลี่ยจะประมาณ แปดสิบ ปีครับ เพราะฉะนั้นที่บอกแก่ง่ายตายยากเนี่ยชัดเจนครับท่านประธานครับ ผู้หญิงจะอายุยืนกว่าผู้ชายครับ ท่านอาจารย์พนมก็บอกชัดเจนว่าคนสูงวัยเนี่ยมักจะพูดเรื่องเก่าๆเล่าเรื่องความหลังเขาก็บอกชัดเจนว่าชอบของขมชมสาวสวยช่วยศาสนาล่าของเก่าเล่าความหลังครับท่านประธานครับ ชอบของขมเช่นกินมะระกินสะเดานี่ลิ้นไม่ขมแล้วครับ กินมาหลายปีแล้วครับ ชมสาวสวยเห็นแกนั่งเนี่ยสวยเขาได้ก็สวยเขาได้ก็สวย ชมสาวสวยจะทำอะไรไม่ได้แล้วครับท่านประธานครับ ช่วยศาสนาครับทำบุญมากเลยทำนู่นทำนี่นะครับ ล่าของเก่าเก็บของตลอดครับไม่ค่อยยอมทิ้งของครับ เราเล่าแต่ความหลังทำไมถึงเล่าความหลังครับเพราะไม่มีอนาคตแล้วครับท่านประธานครับ คุยแต่เรื่องอดีตทั้งนั้นครับท่านประธานครับเสียดายเสียดายที่ตายไปเรายังใช้เงินไม่หมด